สบายดีพ่ตัวพร้อมแล้วบ่ด้พร้อมแล้วเนาะโ่กินได้ข่าวน่ะกินแหละอะไรอ่เอ้บ่เอ้บ่เอ้ขนมบังบเอาขนมหมอก่อนมองดูบาวนี่ห้องหัวตำมันทั้งทงเด้อเอานหมวกนหวกอีกนี่งมึงนี้พ่ตั นั่งตรงนี้ก็ได้นี่บ่อวันี้เออนั่นแหละเอนุ่มบ่อ้นุ่มขากบอออเจากนั้ต่อต่อไปเราไก่เลยพตัวเยังไจไก่ไรไก่ไ

พอดีตอนนี้กะพอดีแปดมุงพี่ำไงเยเนาะแปดมุงพอดีเลยแปดมุ้งเส้าสองนาทีเียนเรียบร้อยแล้วบ่พ่อุต้โดยพ่อกำลังเอาล้านไปนำใช่ผู้ใดผู้ยิ่งผู้นี้บ่อโดยเออโดยโอ้ยว่าโอยายญาติชื่อว่าเพื่อนให้ไปจูงพอดีเออ่ดนบ่ ไปพันยูใช่น่ะพันยูทั้งอยู่ในบ้านบ่เข้าไปอีกมีมีบ้านบ่เอาเทไปนำเอาเทลึกเออเลิกพูเออเลึกกี่ดิสายนดอหลนไปนำแต่ต้องผนิตทั้งนอกเสพผพันยูเฮือนบ่ไปวิ่งหัวไปจุ่ยไป้ช้ใช้พลไปเอ็กตัวไปบ่ไหนไปใช้พลวิ่งหัวไปขี่รถข้างแต่แต่ล

อพอดีเมื่อคืนนี่ก็พาก,กันพักอยู่หม่องเก้าเป็นยังไงเนาะหม่องเก้าแล้วก็ห้องเก้าใช่ไหมเมื่อคืนนี่เ <c oughs> ออแลกันนอนอยู่หันหลังแจ้งมาแล้วก็พากันอ,ออกมาหากินขา้าวกินน้ำเนาะแล้วก็เข้ามา,น,บบานี่บาทนี่เดินทางต้องประตูเนาะอะ่แต่ว่าบ่มีิอย่าง ไปน้ำได <Or> ้เนาะอันเรืองอันจมุนกุลจำุนกครัวเนาะบ่มีเลยพอบ่มีเล้วคายเห็ดเต่เบเจตาผอบานมมดแล้เชียงหายเทไรประตูว่าเห็ดจมุนกครัวนะพอพอว่าลานหนึงลานนึงเพราะว่าใช้อบานรืว่านงจเช้ให้คอยไล่บ่อมันจุครัวที่ใหม่เทไานนึม้เออ ก็คอยสีไปเหตุให้เองเข้าเชื่อได้พอถามผบันสุนคุดนี่บริษัทผบัญชื่อนึงเนาะโอ้แดดแลแต่ซองหนาพอดีวุ่นเนาะนะครับว่าร้อนแบบหนาวเลยใช้ช่วงี่หนาวเย็นเอาชงตัวนี้สือไปนดแต่ตัวรอ้อนปุ่เนาะตัวร้อนเ้ยทาลูกไปโอพคอยดีบองดีใจ เอา้ะพี่้องเอ้ยเนาะื้อน,นี้กะมา,าหับทางปตูโจยเนาะไปกวดเบิงตากอนพี่้องเอ้ยมาไปหาสาเหตุซะก่อนว่าเป็นอย่างกะนะันแน่เนาะมันมันเป็นแบบอันต้องไปกวดเบิงกอนนะฮาก็ยังอนะันพ่อว่ได้ว่าเป็นอย่างเนาะต้องไปกวดให้ฮ้ว่าเป็นนั้นเป็นนี่ก่อนแต่กะฮา,าก็ต้องฟังจากท่านหมอพินน,น,อนนะน้าก่อนเนาะ มาเป uh, oh, ็นอะไรนะเนาะใช้ผู้ไรสิไปน้ำหนักไปทักทายเป็นก่อนเนาะเไ้่่อืโอ้นี่บ่อสบายดีเด้อโดยชื่อว่าจังไดเนาะชื่อไทยไทยเออเป็นอ่าเป็นลานลูกอ่าประตูโจยเออเออ เป็นลานเล่านั่นเราเรา,าพาไปไปน้ำม,มันมีผายใบลานนี่แบบแบบไรลูกลานแบบไรเกาะนนี่นะลูกลานเอื้อยนองนี่ลูกลานเอื้อยนองลุงลุงพอลุงแม่นี่แหละอืมมีแล้วโดยโดยนะาะเพราะบอกมุตุเพื่อนเมื่อวานนี่ว่าถ้าว่าน,น้องทางน้องใส่พนพ่นบายใบน้ำกะ ไปก็ได้เนาะพี่น้องหรือว่าลูกลานได้ครับประตูมีลูกลานกันไปไปนน้ำกันวัชนาเนาะเคยไปว่าสวรรค์ูเคยไปอยู่แต่ว่ามันคืไปเท่านังไปเท่านั้นเลยไปว่งนี่แหละไปหงหมอกหงมอเนี่ยะอ๋อมแคงอย่างนั้นบ่เลยไปถึงมาลูก ไปเถอะนาะดอยดยมาเคยไปลูกเอิญไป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 สบายดีเนาะมีแต่เตรียมตัวให้ประตูมีอย่างน้ำแน่ไปไปเลยขบริบูมีอย่างริดกระตพอี่ตดกตเนาะติดมาบุะไปน้ำบ่่ เออากตาลองเพลเืออาหมวกวะเออเปิดหมวกะไรกันเอออ่าป้าเนาะทังอ่ามีอันลานน้อยพ่อเหมน่เนาะเลนเนาะเลนลานน้บบานี่เออไนาเออผันเวียงฉันสมอนี่ทั้งเอยม่เ็ดเงันเนื้อยูไม่ได้ปลูกมันบ่ อพอน้องน้อยเพิ่นได้ใช่ไหมไม่ได้ไปใช่อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนพอปลูกมันคือเพิ่งนเนาะกันบอกเพิ่งเห็นเพิ่นเกลี่ยไปขายก็หัวอยู่บ่มีพี่ช่างอูก็อยู่อยู่ธรรมดานี่แหละมันกับบ่มีน้ำมูกบริเฮ็ดบริเวณอย่างเนาะเฉันว่าจะมาไปลูกสาวม่จะค้นหน่อยนี่คนเดียวนี่แหละพอเดียว sao cô địa đây, lúc cô lên nó, bao đây là? 4 tuổi <laughs> <laughs> à... <laughs> <laughs> ừ. nó bảo, 3, 4 4 bao giờ? Bao. Anh khơi kia đốt ngay chưa bao? Anh chắc lá. Chắc mau, chắc mau mau nọ thì hao cả, tiêm tô với con, đi đâu vậy? À, <ngày> con. Chạy. <laughs> con. À, thỏi cái nào, mà con này là ba nó? Nào, ô tô nó chắc may เปลี่ยนให้ไหมวะไหนยาต้นม่วงบ่บรีเปลี่ยนไม้ยาเก่าอันแล้วน้องเสียผลเป็นอยู่เพื่อนกับผู้ได้หาเห็ดคอกกันหาเห็ดคอกกันงปลูกผงหม่องของม่วงไว้เออฮ้ยเพื่อนเนาะไปเนาะออกไปยังประตูรถสกีได้

hai vào bốn hai hay bốn hay mươi bốn hai đấy bốn hai mươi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  bốn Hả mươi bốn hai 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 ทงหัวต่ำมันทั้งเทึนเถอะโอ้ฝนบ่อฝนบ่อเองนี่นั่งวงนี้มาตัวนี่นั่งวงนี้ก็ได้นี่บ่อวันน He AN ี้เออนั่นแหละเออหักบ่อนุ่มบ่อนุ่มขักนุ่มขัดบ่อเออมันเป็นแบบได้รดตอนนี้นะแท็กจีบ่บโจ่าโมจ่กเลยบ่อคือต่ำๆคือต่ำๆเอามันกับต่ำนั่นเนาะเสียบปุ๊บชูก็มันก็ชูแล้วมันคือรถมีนด้เนาะ Ơ, dùm cũng đá luôn Ơ, dùm cũng mua luôn đó Ơ Bác ơi, ăn bát thủ này thôi bọn này đúng không? Đúng rồi Ơ, màu đợi, nó. này nó tìm lốt nữa Nào, chị cho ảnh dậy Nào, chị nó cúng theo này Nào Đó Đi <laughs> ra nằm ngang ngang, càng đúng không? Ồ, nó cúng lốt, nó chạy ra Chắc rồi Ơ, khuôn vây rồi ạ Khuôn, khuôn Ở đây nổi nó เออนางกลางเด้อเจ้าเด้อเจ้านางกลางเด้อคนหน่อยนางกลางเอออ่านี่นเข้าไปก็ได้ขบวนเรือล่เฮะขบวนเอากระมือ,มอนี่นยเราในรถเนาะเออ,เอ,อไปรถมา,ดมาเดี๋ยวเราเปิดประตูเด้อโอ้โตป้าสุดยอดเลยดิด

mình có hoa lẻ đấy bố tụi Cứ mệt đấy Mình khơi khí thôi Ờ Đó Bọn mình đấy thường dài vậy Chọn, chỉ chọn hai cong vậy bà Bà này Đó à, thang đấy bà này bố tụi ấy hai kiểm kiếm khát đỡ Ai <laughs> giờ của tôi. Ai ờ, giờ của tôi vẫn là bây giờ người đó. Ờ, giờ của tôi. anh con. Kim sẽ kiếm nhịp nào. Hả? không nhịp mà. kiếm không nhịp là đi. Ôi, bà phải là bà đi. khát cao. kiếm kim cao, đẹp เข็มคัดมินยังเกินนะเข็มคัดนอะไไปเข็มคัดมีคัดเ่กาโตูเขานี่ส่กาโต้นะเบรนจ์ับบุคัดได้ประตูว่ายอมประตูนะแต่ว่าประตูตกใจนะแต่ว่าคัดบุเบนแล้วบันมั้งหรอวะจากน้ต่อไปเราไก่เร็วประยังอีกไก่ ใจได้ไม่นอนไงคนหลังก็กอดกอดกอดขอดน้ำป่ะออกไปออกไปกำลังออกเดินทางเ้อพี่น้องเดินาะโอ้โหชิ่อดพุ่นจักมุงเลยพี่นองเลยดูเขตนี้กับ่มีบ่อันหองมอใกล้ๆกวดเออตวดตา เจ้หูป <mortality> oh. oh. uh ่ะไม่จ้ชิโนบ้านนี่เข้าไปปวดแ้าไปีสะเขาไปอแกะคูเลยน้าวอกอแ้กโอ้ปไปแล้วกับไปห้องมอตาโดยเฉพาะด้วยเนาะด้ปวดเลออะ

บริษัทเปิดเพลงกับมวนกันเลยไปห่วเอออ่จะเห็นจเออจนชาหุ้มจะเห็นเมืองจะเห็นพงไปนะเสียดายก็เป็นพุงเมืองเมืองนั่นแหละีหาจะหาจะหน่อยจะเห็นตับปูดเนาะไปกวดวองก้อนปูเนาะกวดเบื้องว่าเป็นยังฮนา พราะว่าตามที่เราเ็นนะเบิรงนี้มันเป็นแบบว่าอย่างก็อยู่ในในจอเลยเนาะเพื่อโนโตตก็จกบ่แบบนี้เนาะขาวขาวขาว,ขาวอยู่ในเลตตาตโตกลางเลยนะในจอเลยเขาเาเขาเาว่าขารารฝกเ่าว่าตัโลนะ่ตาโล่บเนตัลโลนะตาโลจะเป็น่นีบ่นัูในหน้าแก้ว ตัวเขาเขาอันตงไวคนหน่อยโอเค้าเราตัวนั้นเจัไปห้เอะทลบตัวนั้นเราจะสักเนาะต้องไปหาหมแล้ประตูใจังหว้เอากันเราเอาข้กันเนาะโมป่าคุณเป่าไปได้ไปหามเปวจะมเนาะ โอ้ยเนาะเอ่อ่นเ่า่นเ่าน้าพน่น้ามั้ยพ่ใไ่เชียงจีฟันเสียมแจ่มมืดงโอ้ยเนาะว่าว่าเสียงเหม็นเงินหวยซื้อมาได้ไหมเนาะลอยลอยใส่โวยพอเ วันมาเสียหน้าของนาใเ่ปะให้มีใต้แต่ไงใช่หน้าของนาใส่้จีบวยเห็นได้เนาะใส่ให้มันหดหน้าวองนาใส่ให้ใต้หมาบพอขึ้นโบราณยัดตายไ่เท่าโอ้ยเนาะมันกระเสยบาแน่ประตูยใส่เบยเบย์ถูเดูแลเห็นดี เขาก็แล้วไปกวดเบิรงกอนไปกวดเบิรงสาเหตุเบิรงกอนว่าเขาก็ต้องทังทางทานหมอเพิ่นแนะน้ำก้อนเนาะไปหาสาเหตุก้อนตอนนี้เขากว่าจะงูมันจะเล่าเขาเ่อว่าเป็นอยังคือแนมโบเห็นนะฮะบางทีเราเป็นว่าเออหักสายได้อยู่อ่ามันก็ต้องได้ได้ลอกคือระคายเนีคือว่าเพิ่นลอกเนาะที่เราไปซองได้นี่ก็ได้เนาะเราก็ไปอันเียวไปไปเดีะแมนเออพวก พอไปกมิี่เอาไป่อัแม่ลอกเบอรหนึ่งก่อนแล้วกับเบอรนี้เช่าแล้วกัปกติแล้วเท่ากับไปโตอีกเบอรนี้สินะแม่บอกได้ว่าบุกบับไปชอ่องไหนประตูดีใจนะประตูน้องวันนี้เนาะดีใจน้ำดีใจน้ำมิว่าพ่ดแล้วถ่าได้ฟังพ้นกอกพ่นปวดพูดได้วันนี้อ่าฮู้ว่าอ๋อ

ทางง่ายใช่พี่น้นองเนาะกำลังเริ่มออกมาจากาาาบ้านประตูแมนบ้านประตูโจยนี่นะ <c oughs> เพื่อออกวิทย์บ้านเพื่อนิกะต้องต้องผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะผ่านอีกหมู่บ้านหนึ่ง้วกนนนะแล้วแต่จะข้ามาหมู่บ้านของประตูวัดหรือว่าเข้ามาเลิกเติบนะแต่ว่ายังดีแต่ว่าคนทางนี่กะบไปย่ายกะเฮ้ยมองเข้ามาลงุงมะลงคลิปนี่จะได้มือของมาลอยู่นี่แหละพี่น้อยเนาะแมนเถียงหน้าน้อยนี่แหละ ออกมาลงคลิปมนี่คอยอยู่ใหนแบบหนูบุ๋มมี่จะยัดนี่แบบใน่เราห่อทางใหญ่เวลาชิ่หดทางใหญ่แหละกับวันนี้ก้าวเมื่อสวรรค์เขียนนี่แบบบมมี่เนาะกินอีตาเนาะเจ้ากะถามทางบริจันทร์เป็นไรล่ะพี่น้องเห็นเราเพราะว่ามันเคยพาองี้ยงก่อดเอิญตู้เงี้ยงก่อตู้ยังแม่เพื่อปพาไปตู้อ้วนเพื่อเพิ่นเอิญชื่อแม่เพิ่มเต้วน เราเคยเอาพันพันพาไปลอกตาเนาะเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันอาชีพหายถามคนแถ่นั่นแหละถามเอาเพราะว่าเขาก็เคยไปยุ่งเซ่นทางสวรรค์นะเคออทั้งทั้งเลื่อยเพิ่นเคยไปตอนนั้นน่ะเพิ่นไปยังเกาะตอนน่ะ ไปเนอบ้ไปไปแต่ยงน้อยออไปเังนอยไปเนอาบไปเสนอเนาะหลายปีหลายปีเนาะเอาไปแ้วไปเอ้งน้ำกันไปทางเลยเนาะว่าจี ใายการที่ตามบริวารนกันในเมื่อนี้แหละเนาะคนจะออกมาเป็นอะไรกันรุ่นเบริรงวารนกันที่พี่น้องเดอ้เอเราไม่แต่ว่าสําหรับคลิปนี้กะจะได้จบไปสำนึกก่อนพี่น้องนะการสีพ่อสีพ่อไปเนาะสีพ่อไป,พ,ไปพี่น้องตั้งใจไปเพราะว่าใช้เวลารถเติมอยู่ได้เพื่อฮอดนี่กะประมาณหน่อยมมสองชัมม่วโมงไปสองชั่วโมงไว้เราลงสวรรค์พุณเนาะสองชั่วโนะม,ม,มงนะ ที่ส,สมุงส,งสมุงก็ล้เดี๋อวลงไปทั้งวนทั้งเองโอไยติดตาบนต้องกันไาในมือนี่เนาะเอาสบายดีนะประตูเ้อจบกลีปกอนดยเออบายดีสบายดีพี่น้อไปเนาะ